ไชเท้าให้เราเอาไปกิน
ฤดูหนาวในเซียงซีหนาวมาก ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาถึงคนในหมู่บ้านจะต้องเตรียมตากเนื้อ
非常均匀的切成一块一块，
ต้องหั่นเป็น
要把它抹上盐，
ชิ้นชิ้นอย่างสม่ำเสมอจากนั้นก็
用盐盐加自己酿的米酒，把那个盐
โรยเกลือเหล้าที่หมักจากข้าวจะทำให้เกลือละลาย
溶掉。
เซียงซีเต็มไปด้วยไม้ การรมควันเนื้อสัตว์มักจะใช้ไม้เนื้อแข็ง เช่นไม้ต้นฉาหรือไม้ต้นเหมย การรมควันคือการนำเนื้อที่ผ่านการหมักนำมาแขวนไว้บนเตาที่จะทำกับข้าวใส่ลูกสนกากชาเปลือกส้มลงไปในเตาไฟ การทำเช่นนี้จะทำให้เนื้อมีกลิ่นหอมของใบชาและผลไม้ สถานที่เก็บเนื้อรมควันที่ดีที่สุดคือใต้กองข้าวเปลือกในยุ้งข้าว เพราะที่นี่มืดและแห้ง ก่อนนำเนื้อรมควันมาใช้ ต้องเผาหนังด้วยไฟจากถ่าน และใช้น้ำสาวข้าวล้างให้สะอาด เนื้อรมควันผัดกับ ไชเท้าดองเป็นหนึ่งในอาหารยอดนิยมของชนเผ่าเหมียว
腌鱼的话，吃法很多，
วิธีการกินปลาหมักมีหลายอย่าง
油煎
การทอดน้ำมัน
必须要火小。
ต้องใช้ไฟอ่อน
嗯
来来来啊！
嗯嗯嗯，八千两啊，那快点买点哦。
สำหรับชนเผ่าเหมียวแล้ว
没没，
ปลาหมักเนื้อรมควัน
我弄。
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่อาหาร
木当那关系。
แต่เป็นสิ่งที่ถูกเก็บรักษาไว้ในชีวิต และความทรงจำอีกด้วย
一般是我们要赶
ปกติเวลาจะไปเรียนตีสามฉันก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วแม่ต้องตื่นมาส่งฉันตั้งแต่ตีสามหลังจากที่ผ่านมาหลายเนินเขาท้องฟ้าก็เริ่มสางแม่ก็พูดกับฉันว่าลูกแม่
四点钟要我妈妈就早上那个天呐，走啊，自己走。
เจ้าเดินไปเองเถอะตอนนี้ฟ้าจะสว่างแล้ว
现在天快亮了，你就自己走吧。
เจ้าเดินไปเถอะเดี๋ยวฟ้าก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆแม่จะกลับบ้านไปทำงานต่อละฉันก็ต้องทำใจกล้าเดินต่อไป
啊，这个天是越来越亮了，我要回家做事去了。走。
เนื้อรมควันกับปลาหมัก เดินเป็นเพื่อนสาวน้อยเผ่าเหมียวไปยังดินแดนแห่งใหม่ เมื่อข้ามทิวเขาไปอีกฟาก ชาวฮุยโจวก็มีวิธีการหมักปลาของตนเอง
徽州的臭鼬鱼呢，是徽菜的一个
คือปลาหมักของฮุยโจวเป็นตัวแทนของอาหารฮุยโจว
现在这个臭鼬鱼的制作，在选鱼方面
มีวิธีเฉพาะการเลือกปลาเพื่อจะนำมาหมัก
是相当讲究，一定要选用这个三四月份桃花盛开的
ต้องจับปลาในช่วงเดือนมีนาหรือว่าเมษายน
这个季节的鱼是最
เพราะว่าช่วงนี้ปลาจะ
最鲜美的。
สมบูรณ์ที่สุด ปลาจะมีความสดที่สุด
ที่นี่เป็นเขตเมืองและเขตวัฒนธรรมของฮุยโจว เนื่องจากเป็นพื้นที่เล็ก แต่มีประชากรมาก ชาวเมืองฮุยโจวจำเป็นต้องออกจากหมู่บ้านมุ่งหน้าไปยังป่าทึบเพื่อหาอาหาร ดังนั้นอาหารที่นำติดตัวไป จึงจำเป็นต้องผ่านการตากแห้งหรือหมัก เพื่อยืดอายุของอาหาร เช่นเต้าหู้รมควันของฮุยโจว แม้จะแข็งปานเหล็กแต่ก็สามารถเก็บไว้ได้ยาวนาน อาหารที่ทิ้งไว้นานก็จะเกิดการหมักมีกลิ่นเหม็นแต่เมื่อนานวันเข้า ก็กลับกลาย เป็นหนึ่งรสชาติไป เช่นเต้าหู้เหม็น หรือเต้าหู้ขนที่หากินได้ยาก ความเหม็นจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารฮุยโจว
臭鼬鱼呢，
หลังจากที่หมักแล้วหนังของปลาก็จะมีสีเขียว
表面会呈这个红绿色，鱼鳃是发红的。
ครีบปลาก็ยังคงมีสีแดง
那么你闻起来臭，
ดมแล้วเหม็น
但吃起来很香。
แต่กินแล้วจะหอมมาก
ปลาหุยเป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดของจีน ภูมิปัญญาของชาวฮุยโจว ได้ใช้กรรมวิธีการหมักเพื่อเพิ่มรสชาติของปลาชนิดนี้
你用筷子把这个鱼肉拨开，
คือใช้ตะเกียบเนี่ยคีบเนื้อปลาออกมา
它里面的鱼肉
เนื้อปลาก็จะเกาะตัวออกมาเป็นแผ่นๆ มันจะนิ่ม นุ่ม แล้วก็อร่อยมาก
ตาผ่านเสียงอาหารขึ้นชื่ออีกชนิดของฮุยโจว หมูสามชั้นหมักโดยไม่ต้องนำมารมควัน แล่เป็นแผ่น วางไว้บนไม้กระบูนหอม เราให้ไม้กระบูนดูดน้ำมันจากเนื้อหมูออกไป ทั้งหมดนี้คือกรรมวิธีที่ทำให้เนื้อคงความสดเค็มแต่ไม่มันเลี่ยน ในเขตเขาหวงซาน หลังบ้านของทุกคน มักจะมีขาหมูรมควันกับเนื้อเค็มแขวนไว้ สำหรับเชฟเย่แล้ว ขาหมูรมควันในหมู่บ้านชาวนามีรสชาติที่ดีที่สุด และเขายังรู้อีกว่า ในอำเภอจินหัวมณฑลเจ้อเจียงมีขาหมูที่มีชื่อเสียงยิ่งกว่า เนื้อสีแดงตัดกับมันสีขาว มีกลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้น ขาหมูจินหัว ถูกแบ่งออกเป็นห้าส่วนด้วยกัน ด้านบนเป็นส่วนเนื้อที่ดีที่สุด เจ้อเจียง มีอาหารลือชื่อชื่อว่า มี่เจินหัวฟาง คำว่าหัวฟาง หมายถึงส่วนบนสุดของขาหมูจินหัว อาหารชนิดนี้เปลืองแรงเปลืองวัตถุดิบ เปลืองเวลา ขาหมูรสเค็มราดด้วยน้ำผึ้งหวาน รสชาติเค็มหวานลงตัวอย่างพอดี ส่วนกลางส่วนใหญ่ มาหั่นเป็นเส้น ผัดกับเอ็นหมูและสาหร่ายทะเล กลายเป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับงานเลี้ยง ขาเล็บและไขมันเอามาต้มน้ำแกง น้ำซุปที่ได้จากการต้มจากขาหมูจินหัวเป็นน้ำสต๊อกที่นิยมใช้ทั้งอาหารแถบเจ้อเจียงและกวางตุ้ง วิธีการทำขาหมูพึ่งพาเงื่อนไขธรรมชาติเป็นอย่างมาก จินหัวล้อมรอบด้วยภูเขาเป็นผลดีต่อการทำขาหมู บางคนยังบอกว่า ขาหมูจินหัวมีต้นแบบมาจากตาวป่านเซียงอาหารของฮุยโจ แต่บางคนก็บอกว่า ขาหมูจินหัวมีมาตั้งแต่รัชสมัยซ่ง พันกว่าปีที่แล้ว ใช้เป็นเสบียงสำหรับป้องกันการโจมตีจากข้าศึก โรงงานขาหมูจินหัวในปัจจุบันมีการผลิตที่ทันสมัยมีการร่วมทุนกับยุโรปเพื่อทำขาหมูชนิดใหม่ให้ได้รสชาติผสมผสานระหว่างตะวันออกและตะวันตก ขาหมูทุกขาจะผ่านการนวด เพื่อให้การหมักตัวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนการโรยเกลือมีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นเพื่อให้ขาหมูได้รับปริมาณเกลือได้พอเหมาะ ไม่มากจนเกินไป พอเหมาะกับความต้องการของร่างกายมนุษย์ หลังจากผ่านไปสามสิบเดือน ก็จะได้ขาหมูที่มีรสชาติอร่อยเข้มข้น การนำขาหมูมาทำอาหารมีการพัฒนาจากเดิม ขาหมูเกลือต่ำ หรือหมูแฮม จะถูกแล่จนบางเหมาะสำหรับทำอาหารเพื่อสุขภาพ หมูแฮมสามารถกินดิบได้ เป็นอีกรสชาติที่แตกต่างจากขาหมูแบบดั้งเดิม ขาหมูจินหัวกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกับหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ในเมืองที่ทันสมัยอย่างเซี่ยงไฮ้ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ผู้คนก็ยังจำรสชาติดั้งเดิมนี้ได้ ร้านซานหยางหนานเป็นร้านอาหารแห้งเก่าแก่ อาหารแห้งเกือบทุกอย่างแถบเจียงซูเจ้อเจียงล้วนหาได้จากที่นี่ วันตรุษจีนปี สองพันสิบสอง ที่นี่ขายขาหมูจินหัวได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ขา ทุกขาล้วนทำจากกรรมวิธีดั้งเดิม
ผมไม่ต้องทาครีมเลยเพราะว่าทุกวันผมได้น้ำมันจากขาหมูวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยต้องล้างมือไม่รู้กี่หนน่ะ มีน้ำมันเหลือเฟือละคุณเอ้ย <laughs>
ที่ทางร้านขึ้นชื่อที่สุด คืออาหารหมักรมควันตากแห้งชนิดต่างๆ เช่นเป็ดซีอิ๊วที่ขึ้นชื่อของหางโจว เนื้อเค็มที่คนเซี่ยงไฮ้มักจะขาดไม่ได้ ปลาเหลืองที่ชาวหนิงปอไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่เคยลืม หน่อไม้แห้งหมูเค็ม ขาหมูผักดองของชาวเส้าสิง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ร้านค้าแห่งนี้กลายเป็นสถานที่